มื้อนี้มาใส่กับดักอีเห็นกันครับพี่น้อง นี่คือคันหลังของเราเนาะ ผมใส่ไปนี่เนาะพี่น้อง คือว่ามันเดินมาเหยียบนี่เนาะ นี่คือขี้ของมันพี่น้อง ก้อนใหญ่เลยเนาะ ขี้นานอยู่เนาะพี่น้อง ขี้อีเห็นเนาะ นี่เป็นกับดักไก่พี่น้อง นี่ก็ขี้อีเห็นเนาะพี่น้อง ใหม่ๆสดๆเลยเนาะ ดูขี้มันเนาะ อีมีขนมันยังอยู่เนาะ แล้วก็แมลงพี่น้อง ส่วนนี้เป็นผมใส่อีเห็นไว้เนาะ ใส่แล้วขอมาพี่น้อง แล้วก็ใส่เหยื่อไว้ข้างในเนาะ มันเอาเหยื่อไปกินเนาะพี่น้อง กับดักบ่ลั่น มันบ่ทำงานเนาะ โอ้ย เบิ่งมันขี้ไว้พี่น้อง ผมเอางูใส่ไว้เนาะมื้อเช้าเนี่ย มันเข้าทางใดวะ เอางูไปกินแล้วเนาะ ผมย้ายมาใส่ไว้ตรงนี้แทนเนาะ ขออภัยที่กล้องบ่โฟกัสพี่น้อง ขี้มันอยู่นี่เนาะ ผมย้ายมาใส่ไว้ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับ นี่พี่น้อง ขี้มันนะ เจออีกแล้วเนาะ ลักษณะแบบนี้เลยเนาะ มันเดินอยู่ตามทางนี่เนาะพี่น้อง นี่ก็ใส่ไว้เนาะ อันนี้ใส่เห็นแดงเนาะ หรือจอนฟอนพี่น้อง เอาหนูใส่ไว้เนาะ ข้างในพี่น้องเห็นหนูบ่ เดี๋ยวมารอลุ้นกันเนาะอันเนี้ย